สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ บอยบางบัวทองพระเครื่องบ้านๆครับ รายงานตัวครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ อ่ามาชมช่องทางติดต่อกันก่อนเลยนะครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับพี่ๆครับ ขอบคุณทุกออเดอร์ครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ นะครับ รับประกันแท้สากลผิวเดิมนะครับ เก๊คืนเต็มครับ อ่า ก็เดี๋ยวขออธิบายนิดนึงนะครับ ก็มี คอมเมนต์นะครับจากพี่ๆทางบ้านนะครับว่าองค์นี้ ประกันแท้ไหม แท้หรือเปล่า ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า ชัวร์หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะจริงๆพี่ๆสามารถสงสัยได้นะครับ ไม่ไม่ผิดนะครับนะครับเราก็จะพูดเสมอว่าทุกรายการที่ออกไปคือแท้สากลผิวเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับอยากให้พี่ๆสบายใจได้นะครับผมพี่ๆทุกคนสงสัยได้อ๋อเดี๋ยวผมจะเล่าอะไรให้ฟังนะครับ อันนี้มันผ่านมาแล้วเนาะนะครับผมก็ ผมกับพี่เขาก็คุยกันเรียบร้อยนะครับ คุยกัน happy ending ครับเป็นพี่เป็นน้องกันเหมือนเดิมนะครับ คุยกันตกลงกันได้ด้วยดีนะครับ และขออนุญาตพี่ชายด้วยนะครับ เดี๋ยวมาเล่าเป็นวิทยาทานแล้วกันนะครับนะครับ ขออนุญาตด้วยนะครับพี่ครับนะครับ แล้วพี่เขาก็ชมผมมาด้วยนะครับ ว่าเป็นคนตรงไปตรงมา แล้วก็จริงใจแล้วก็ แฟร์ๆนะครับผมแล้วก็พี่เขาจะ กลับมาเช่าอีกนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ ก็มาอุดหนุนน้องอีกเด้อนะครับ จะเล่าเป็นวิทยาทานแล้วกันนะครับผมผมไม่เคยขายพระเกือบแท้ ไม่ขายพระลังเล ไม่ขายพระห้าสิบห้าสิบไปวัดดวง ไม่มีครับ ออกจากมือผมนะครับ คือร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเดียวนะครับ คืออย่างนี้ขออธิบายให้ฟังนะครับ ขอเวลาสักสองนาที ผมขายเสือน้อยนะครับ ผมเสือน้อยทองแดงนะครับ โค้ชสอวงกลมนะครับ ให้กับพี่ชายท่านหนึ่งไปนะครับ ก็เช่ากันปกตินะครับ มีบัตรรับประกัน แต่ทีนี้พี่เขาก็มีลูกค้ามาเช่าต่อไปอีกนะครับ พี่ก็นำไปออกต่อ มีลูกค้ามาเช่าไปนะครับ แล้วทีนี้ เหมือนกับว่า เอาไปให้คนนู้นคนนี้ดูอะไรอย่างนี้นะครับในภาษาพระเขาเรียกว่าแห่พระนะครับ แห่พระให้คนนู้นคนนี้ดูอ่าแล้วเขาก็ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาดูเป็นหรือเปล่านะเขาก็คล้ายๆกับว่าตีเก๊มาอ่าตีเก๊มาทีนี้ ผมก็โอเคไม่เป็นไร เก๊เดี๋ยวผมรับผิดชอบให้เหมือนเดิมนะนะครับ ผมจ่ายจ่ายเต็มเลย แต่ว่าผมขอพิสูจน์นิดนึงนะครับ ขอสอบถามในกลุ่มหรือว่าอ่า กลุ่มหลวงปู่สุดนะครับ หรือว่าผู้ที่เชี่ยวชาญนะครับ สายตรงนะครับ ก่อนนะครับ ถ้าพิจารณาแล้วถ้าไม่แท้ผมคืนเต็มจำนวนนะครับอ่าอะไรอย่างนี้นะครับ ก็คุยกันนะครับ ผมก็ได้ทำการเช็คนะครับในกลุ่ม ซึ่งผมเป็นสมาชิกกลุ่มหลวงปู่สุดอยู่แล้ว สมาชิกเกือบ สองแสน คนนะครับ ซึ่งมีแอดมินมีพี่ๆที่เป็นสายตรง แล้วก็ มีความชำนาญมากๆนะครับ ดูให้นะครับ หน้าหลังขอบตัดนะครับ เราถ่ายลงไปนะครับ ก็ได้รับการพิจารณานะครับ แล้วว่าแท้สากล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หน้าหลังขอบตัดดูง่ายนะครับ แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเค สรุปแล้วว่าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคอมเมนต์นะครับ ผมก็แคปให้พี่เขาดูนะครับ แล้วก็พี่เขาก็โอเคนะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นเราก็คุยกันด้วยดีนะครับ ก็ตกลงกันด้วยดีนะครับ พี่เขาก็ไม่คืนนะครับ ก็เก็บไว้นะครับ แล้วพี่เขาก็ขอบคุณผมมานะครับว่า ขอบคุณน้องบอยครับที่ตรงไปตรงมาชัดเจนดีนะครับ แฟร์ๆนะครับ ผมขอบพระคุณมากครับ แล้วพี่เขาก็จะบอกว่าพี่มาอุดหนุนน้องใหม่นะครับนะครับ พี่เขาขอบคุณผมมาก็ขอบคุณพี่คืนด้วยนะครับ ผมยังไงก็ถ้ามีโอกาสนะครับ นะครับ อ่าเดี๋ยวน้องยินดีรับใช้ครับพี่แล้วก็มาอุดหนุนน้องใหม่นะครับขอบพระคุณมากครับตอนนี้เราคุยกันด้วยดีแล้วนะครับตกลงกันด้วยดีนะครับเป็นพี่เป็นน้อง happy ending เหมือนเดิมนะครับ สิ่งที่ผมจะสื่อคือนะครับบางทีเราก็ต้องมั่นใจในในฝีมือเราด้วยในความรู้ที่เรามีนะครับบางทีถามว่าคนที่เราเอาให้ไปดูเขาอาจจะไม่เป็นหรอกครับเขาอาจจะดูแค่ เขาเรียกว่าอะไรแบบศึกษาใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่นะอันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเขาอาจจะไม่ได้เก่งสักเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เราก็ต้องให้คนที่เขาเป็น ผู้ที่เชี่ยวชาญนะครับพระแท้อย่างที่ผมบอกเนี่ยพี่ถือองค์ไหนก็ได้เนี่ยเอาไปให้ใครก็ได้นะครับเขาซื้อหมด นะครับพระแท้ต้องขายได้ทุกคนนะครับไม่ใช่ขายได้เฉพาะคนนะครับอ่าพี่ถือหันข้างไปนี่พี่ขายให้ใครก็ได้นะครับผมเขาซื้อหมดแหละนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมดูแลหลังการขายให้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับไม่ต้องห่วงนะนะครับขอบพระคุณมากครับ นะครับ ภปรมาแล้วนะครับนะครับผมไม่ขายพระเกือบแท้นะออกจากมือผมต้องร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเดียวนะครับขอบคุณพี่ชายด้วยนะครับผมก็ ขอบคุณ พี่เขาก็ขอบคุณผมมานะครับว่าผมก็จริงใจดีตรงไปตรงมานะครับ นะครับชัดเจนนะครับขอบพระคุณมากครับเช่าครบ หนึ่งพัน บาทนะเดี๋ยวน้องแถมสติ๊กเกอร์ให้นะครับนี่นะครับนะครับผมก็เป็นหนุ่มหนุ่มโรงงานนี่แหละครับก็มีใจรักในพระเครื่องเหมือนพี่ๆครับก็แต่ผม นะครับรับผิดชอบดูแลให้ทุกท่านอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ อ่ะมาชมภปรพิมพ์ใหญ่มาสององค์วันนี้นะครับนะครับ นะครับพี่ชายมาอุดหนุนน้องใหม่นะครับขอบคุณมากครับที่ ให้น้องยินดีบริการนะครับ อ่ะสวยมากเลยพี่สององค์นี้โอ้โหแบบ สวยมาก ผมใช้คำว่ามากเลยนะ นะครับอ่ะยังไม่ต้องลงกล้องภปรนะพี่นะอันนี้คือขอไข่แตกด้วยนะพี่แต่ผมตีเป็นบล็อกธรรมดาแล้วกันหรือรองท็อปอะไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นในสายตรงเขาจะตีเป็นบล็อกรองท็อปเลยนะเขาจะแยกกันกอไก่ขอไข่แล้วก็เลขสองขีดเลขสองขีดเลขสามขีดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอ้โหพี่ นะครับ นะครับผมก็ต้องชัดเจนนะพี่อย่างนี้ก็กอไก่ไม่แตกผมขอตีเป็นธรรมดาเลยแล้วก็ว่ารองท็อปอะไรก็แล้วแต่เราจะตกลงนะครับ นะครับสวยพี่ ใครพลาดองค์ที่แล้วนี่องค์นี้เลยครับพี่จมูกดีมาก นี่ครับตรงนี้มีลุง นี่ครับด้านบนศีรษะหลวงพ่อก็มีลุง อันนี้ขอไข่แตกครับ คำว่าเขมโกขอไข่แตก แต่กอไก่ไม่แตก นะครับ ถือว่าเป็นวอกโอ้ยมีตัวหนังสือไฟไหลด้วย ข้างศีรษะหลวงพ่อเกษมมีลุงด้วย นะครับ นี่ครับ อ่าอันนี้เลขสองแตกด้วยนะ บนเลขสองไทยมีขีดนะครับ เลขสามก็มี โอ้องค์นี้สวยจริง นะครับใครพลาดองค์ที่แล้วพี่องค์นี้เลย โอ้ราคาแรงมากหลวงพ่อเกษมเดี๋ยวนี้โอ้โหพี่ ต่อแทบไม่ลงอ่ะนะครับยิ่งสวยๆนี่โอ้โหแบบ ราคาแรงมากตอนนี้คือมาแรงจริงๆพี่พี่ โอ้โหด้านหลังคือดีมาก โอ้โหพี่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้บล็อก เดี๋ยวนี้ธรรมดาหรือว่าสองขีดสามขีดนี่เกือบ สองพัน บวกลบไปแล้วนะพี่ สองพัน บวกลบไปแล้วนะพี่เดี๋ยวนี้ยิ่งสวยๆนี่โอ้โหพี่ คือแบบ นี่ครับขอบตัดแดงๆเลย นะครับประกันแท้สากลนะครับประแท้ประกันแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับพี่ ไม่มีมาแท้ห้าสิบนะครับไม่มีซื้อกันวัดดวงไม่มีนะพี่ ทุกอย่างต้องร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเดียวครับออกไปถึงมือลูกค้าคือร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพี่ นะครับนี่ครับขอบตัด ชัดเจนนะครับนี่ครับ ขอบตัดแดงๆเลย นะครับสวยนะครับองค์นี้คือสวยเลย นะครับภปรนะครับผมตีบล็อกธรรมดาแล้วกันพี่แต่ว่ามีขอไข่แตกนะ ถ้ากอไก่แตกนี่คือ สองพันห้าร้อย เลยนะครับองค์นี้ แต่ว่าพี่ได้ขอไข่แตกนะ แต่ผมจะขายเป็นธรรมดานะเนี่ย นะครับมีลุงนะครับ มีลุงข้างหัวข้างศีรษะพ่อเกษมมีลุง ตามตัวหนังสือนะครับมีไฟไหล นะครับไฟไหลก็คือตัวอักษรสีแดงนะครับ โอ้สวยสวย ขอพันเก้าห้าสิบพอพี่ พันเก้าห้าสิบพี่ นะครับพันเก้าห้าสิบพี่ ผมซื้อมาพันเจ็ดห้าสิบ นะครับสิบเจ็ดสิบแปด สิบเจ็ดห้าสิบสิบแปดห้าสิบสิบเก้าห้าสิบกำไร คือผมส่งฟรีไงพี่ถ้าเอาสิบเก้าห้าสิบคือผมได้กำไรแค่ร้อยห้าสิบ นะครับเป็นอาชีพเสริมที่ไม่ทรยศเป็นอาชีพเสริมที่มั่นคง นะครับผมทำเป็นอาชีพเสริมเนาะเป็นอาชีพเสริมที่ดูแลครอบครัวได้นะครับผมใช้คำนี้เลยนะนะครับเป็นอาชีพเสริมที่ ไม่ เขาเรียกว่าอะไรพี่ จะเป็นวิชาติดตัวเราไปตลอดนะครับเป็นอาชีพเสริมที่ไม่ไม่หลอกลวงไม่ทุจริตเขาเรียกอะไรพี่ผมก็พูดไม่ถูกอะแต่ว่าเป็นอาชีพที่สุจริตแล้วกันนะครับผมขอพันเก้าห้าสิบ คือพี่เลือกได้นะผมเปิดเท่ากันแต่ว่าองค์นี้สวยกว่าในมุมมองของบอยนะองค์นี้สวยกว่า องค์นี้ลุ้งกว่าเอางี้ดีกว่า เดี๋ยวให้ดูก่อนยังไม่ต้องลงกล้อง เนี่ยพี่ดู พี่ดูด้านบนศีรษะหลวงพ่อเกษม ดูตามด้านข้างชื่อหลวงพ่อเกษม ดูด้านล่างดูขอบเหรียญเห็นไหมองค์นี้จัดกว่า ในในสายตาของผมนะผมผมผมให้เป็นองค์ที่สองนะองค์เมื่อกี้คือองค์แรก ถ้าพี่พี่เลือกก่อนได้นะครับพี่พี่เลือกสามารถเลือกองค์สององค์สองก่อนได้นะครับบอยให้ลูกค้าที่ทักมาก่อนแล้วกัน เราเปิดพันเก้าห้าสิบพอ เนี่ยองค์นี้น่าจะสวยกว่าในมุมมองผมนะ นะครับอ่ะเดี๋ยวลงกล้องให้ดูนะครับ นานๆจะมาทีครับพี่ เอาจริงๆอ่ะพันห้าพันหกอ่ะไม่ค่อยสวยหรอกก็เป็นผิวประหลอดธรรมดาผมก็ไม่อยากจะเอามานะไม่อยากจะเช่ามาบางทีอยากให้สวยๆจะเก็บทั้งทีจะขายทั้งทีก็ต้องสวยเลยพี่เต็มเต็มระบบจริงๆครับพี่ อ่ะนี่ครับจมูกดีนะครับ ด้านบนศีรษะหลวงพ่อเกษมมีลุงนะครับ เห็นไหมครับพี่ นะครับตัวหนังสือไหลนะครับนี่ครับตรงนี้มีลุง นะครับอันนี้คือ เลขสามขีดนะครับ เลขสามขีดนะครับบางทีตามสายตรงเขาจะตีเป็นรองท็อปเลยนะ นะครับเลขสามขีดเลขสองขีดขอไข่ขีดอะไรเงี้ย นะครับเป็นรองท็อปแต่ถ้าเกิดกอไข่ขีดเมื่อไหร่คือเป็นท็อปเลย เป็นนิยมทันที ผมก็ไม่อยากแยกหรอกพี่เอา ขายเป็นธรรมดาดีกว่าเนาะสบายใจด้วย นะครับ นะสายตรงเขาน่าจะแยกกันอยู่แหละ นะครับแต่ผมก็เอาราคาเดิมแหละ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ อ่ะโอเคพี่ นะครับผมส่งฟรีนะครับผมส่งให้ฟรีนะครับ นะครับบางที่เขาเขาคิดค่าส่งห้าสิบบาทนะพี่ แต่ผมไม่คิดนะพี่ผมก็ ก็มานั่งพิจารณาตัวเองอยู่นะว่า แต่ก็แต่ถามว่า มันก็ก็ไม่ถึงกับแบบว่าต้อง ต้องขาดทุนอะไรมากหรอกพี่ก็พอได้อยู่แหละนะครับผม นะครับผมก็จริงใจไม่แพ้ใครหรอกพี่ พี่ที่เคยซื้อกับบอยหนึ่งครั้งขึ้นไปจะรู้นิสัยบอยดีพี่ ง่ายๆครับง่ายๆตรงๆองค์นี้สวยนะ คู่องค์นี้สวยเลยพี่ โอ้ โคตรเต็ม ด้านหลังมีลุงประหลอด เดิมๆนะครับ โอ้แต่ด้านหน้าคือจัดมากพี่จัดจ้านมาก แล้วจมูกคือเต็มเต็มเลยอ่ะ นะครับโอ้โหองค์นี้ผมให้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นะครับพี่พี่จะได้บัตรด้วยนะครับ โอ้โหองค์นี้ขอบตัดยังแดงแป๊ดเลย โอ้โห ในสายตาผมผมว่าองค์สองสวยกว่าแต่องค์หนึ่งก็ลุ้งเนี่ยถ้าเราเทียบคู่อย่างนี้คืออันนี้คือองค์สองนะพี่ อันนี้คือองค์สองนะ เดี๋ยวผมจะเทียบคู่ให้ดู อ่ะอันนี้คือองค์หนึ่ง ผมว่าไม่ต่างนะพี่ เนาะใกล้เคียงกันนะ องค์หนึ่งก็ลุ้งอยู่เหมือนกัน องค์หนึ่งก็ได้อยู่ เนี่ยมองมองมองไม่ต้องผ่านโทรศัพท์เนี่ยโอ้โหคือดีเลยอ่ะ นะฮะ ขอพันเก้าห้าสิบพี่พันเก้าห้าสิบยกคู่เลยก็ได้พี่ถ้าใครไหวนะครับยกคู่เดี๋ยวผมลดราคาให้พิเศษเลยพันเก้าห้าสิบ พันเก้าห้าสิบก็สามพันแปด สามพันเก้า พันเก้าก็สามพันแปด สามพันเก้า สามพันเก้าไปเอาแค่ ทุนมาเท่าไหร่วะ ทุนมาสามพันห้า สามพันเก้าไปเอาสามพันแปดแล้วกันขอกำไรสามร้อย ต่อยกคู่ สามพันแปดก็ตกองค์ละพัน พันเก้า แพงไปป่าวะ อ่ะเดี๋ยวลองต่อราคากันอีกทีบอยเปิดพันเก้าห้าสิบแล้วกันนะพี่นะครับไม่ข้าม สองพัน หรอกนะครับพี่ ถือว่าก็ได้บล็อกดีอยู่เหมือนกันสวยอยู่เหมือนกันนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ โอเคครับรายการต่อไปนะครับเป็นเหรียญระฆังนะครับหลวงพ่อเกษมครับปีหนึ่งเจ็ดนะเป็นผิวทองแดงนะครับออกวัดชอบออกวัดอัมพวาปีหนึ่งเจ็ดงานยกช่อฟ้าอัมพวานะครับผมเคยขายนวะไปตอนนั้นนะน่าจะสัก ปีที่แล้วอ่ะ พันผมจำไม่ได้ว่าพันห้าหรือพันหกประมาณนี้แหละนะครับผมซึ่ง ทองแดงเนี่ยนะครับจะเล่นถูกกว่าทองแดงจะเป็นผิวรมดำอย่างเดียวนะถ้าเป็นเนื้อนวะเนี่ยจะออกเหลืองๆเหมือนส้มอิฐอ่ะนั่นคือนวะนะพี่นะถ้าออกถ้าโซนนี้คือทองแดงอย่างเดียวเป็นทองแดงรมดำนะครับแล้วรมดำไม่เปิดด้วยนะครับพี่จมูกดีมาก นะครับสวยนี่ครับ ปีหนึ่งเจ็ดครับออกวัดอัมพวา นะครับหลวงพ่อเกษมหลวงปู่สุดหลวงปู่โต๊ะนะครับปลุกเสกนะครับหลายเกจิมาก นี่ครับปีหนึ่งเจ็ดครับพี่ผิวดี ผิวดีมากครับไม่เปิดเลย จมูกดีมากนะครับเหรียญระฆังปีหนึ่งเจ็ด นะครับ ประกันแท้นะครับประกันแท้นะครับไม่ต้องห่วงนะพี่นะแท้เดิมนะครับไม่มีแท้เมคนะครับ ปีหนึ่งเจ็ดนะครับ นี่ครับพี่ดูขอบปิ้นนะครับจะจะปิ้นแค่นี้นะ ครับขอบปิ้นเขาจะปิ้นแค่นี้ นี่ครับ นะครับรมดำไม่เปิดนะเดี๋ยวบอลลงก็ให้ดูชัดๆนะครับนี่ครับ ชัดเจน นะครับรูเจาะไม่เปิด แต่ผมจะให้ดูขอบตัดที่เป็นเอกลักษณ์สำหรับระฆังรุ่นนี้ บั้งตัด นี่ครับพี่ดูบั้งตัด นะครับจะเขาจะเป็นอย่างนี้เลยนะบั้งตัดเขา ตัวนี้คือตัดฉีกตัดฉีกแต่เขาจะมีบั้งตัดเป็นฟันใหญ่ๆเห็นไหม เห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมครับจะเป็นเอกลักษณ์มาก นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ปีหนึ่งเจ็ดออกวัดอัมพวาครับพี่ งานยกช่อฟ้าอัมพวาปีหนึ่งเจ็ดบางกอกน้อย กรุงเทพ นะครับ หาไม่ง่ายนะพี่คือจริงๆต้องบอกกันว่าหลวงพ่อเกษมทุกวันนี้ นะครับปีสามกว่าแซงหมดแล้ว ปีสามกว่ากองพันสองพปลพอปีสองสามยังสู้สามปีสามกว่าไม่ได้ในบางรุ่นนะนะครับอย่างเซงลี่ฮออย่างอะไรอย่างงี้ครับพี่หลักหมื่นหลักแสนไปหมดแล้วนะครับแต่รุ่นนี้เป็นปีลึกนะครับเป็นปีลึกซึ่งซึ่งส่วนตัวผมนะผมชอบผมชอบเก็บเพราะว่าอะไรหนึ่งปีลึกพี่เป็นผ้าปีลึกครับพี่ แล้วก็ราคาไม่เคยตกครับพี่รุ่นเนี้ยเมื่อก่อนเล่นห้าเมื่อก่อนเล่นเล่นเจ็ดแปดร้อย อันนี้บอยเปิดหนึ่งพันถ้วนนะครับส่งฟรีนะ ปีหนึ่งเจ็ดครับพี่ต่อรองได้ครับพี่ นะครับผมเปิดพันถ้วนนะครับ อันนี้ทุนแปดร้อยพี่บอกทุนเลยนะครับต่อหน้าหลวงพ่อนะครับผมผมเอาแค่ หนึ่งพันถ้วนผมส่งให้ฟรีเท่ากับว่าค่าพระห้าค่าพระเก้าร้อยห้าสิบค่าส่งห้าสิบบาท นะครับ นะครับซึ่งผมไม่มีค่าส่งก็มีค่าเท่ากันนะไม่ขอพันถ้วนนะครับทุกรายการพี่ต่อรองได้หมดนะครับหรือใครจะไม่ต่อก็ขอบพระคุณมากครับไม่เป็นไรนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นระฆังระฆังอันนี้คือเราดูแล้วเนาะเป็นระฆังองค์เดิมเราอันนี้เอาสี่ร้อยนะนะครับสี่ร้อยเราดูกันแล้วเนาะเคยรีวิวหลายรอบแล้วนะครับ ระฆังปีสามหกนะครับเอาสี่ร้อยบาทนะครับอันนี้ โอเคขออัปเดตพระใหม่ก่อนแล้วกัน ครับมาเสือกระโจน เสือกระโจนครับพี่นี่สวยๆนะครับสวยมาก นะครับนี่ครับพี่ นะครับตามซอกนะเหลืองๆไฟๆเลยนะครับ นี่ครับด้านหลังมีลุงนะครับ อ่าเหมือนเดิมครับเสือกระโจนเราครับพันสี่ห้าสิบนะครับพอ เอาพันสี่ห้าสิบพอวันนี้นะครับ ปกติฟอร์มนี้ต้องเปิดพันหกกันเนี่ย นี่ครับพี่ดูจมูกเต็ม นะครับโค้ดเต็ม นะครับนี่ครับตรงนี้มีลุง นะครับลุงลุงประหลอดประหลอดนี่พี่ ครับเหลืองๆนี่คือแบบ เขาเรียกว่าอะไรพี่ เป็นลุงก็ได้นะ เป็นลุงเป็นไฟไฟอ่ะพี่ ผิวไฟอ่ะ เนี่ยเห็นไหม สวยเลยนะครับ แล้วจมูกหลวงปู่นี่คือเป็นสันเลยนะครับ เสือกระโจนนี่คือสุดได้แค่นี้แล้วนะพี่ สุดได้แค่นี้แล้ว เอาพันสี่ห้าสิบพอครับพี่เบาๆนี่ครับด้านหลังยันเต็มคมชัด นี่ครับ ประกันแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพี่ นะครับผม แหมก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกัน นะครับพี่ก็สงสัยได้แหละ ใครที่เคยซื้อผมหนึ่งครั้งขึ้นไปจะรู้พี่ ครับผมก็จริงใจไม่แพ้ใครหรอกพี่ เสือกระโจนนี่ผ่านมือผมเยอะ นะครับผ่านมือผมเยอะมาก นะครับผม ไม่ได้เก่งนะพี่แต่ว่าบางทีผมก็ดูแค่แวบเดียวนะ นะครับ นี่ครับขอบตัดผมจะดูแค่ตรงนี้แหละ ประมาณหน้าเสือแล้วก็สิบ สิบหกนาฬิกา นะครับ บังตัดก็จะเป็นบังตัดอยู่แหละพี่คือง่ายง่ายอยู่เหมือนกัน เนี่ยแล้วก็จุดเนี่ย นะครับ เอาพันสี่ห้าสิบพอครับพี่นะครับส่งฟรีส่งฟรีพร้อมบัตรนะครับปะหันข้างรางคู่ครับผมเหมือนเดิมอันนี้คือเหรียญเดิมนะหันข้างรางคู่ ใครอยากสะสมปู่ทิมได้เลยนะพี่มงคลศิลาฤกษ์ครับผมไม่มีกล่องอ่ะเปิดกันอยู่ มีกล่องไม่ใช่มีกล่องแต่ว่าผิวไม่ประหลอดอ่ะเปิดกันอยู่เจ็ดแปดร้อยนะครับแต่ของผมคือผมเปิดพันสามเนื่องจากผิวคือโซนคัดมาไงพี่นะครับผมก็เลยอาจจะเปิดแพงกว่านิดหน่อย นะครับ อ้าวหันข้างนะครับนี่ครับต่อรองได้นะครับเป็นบล็อกรางคู่นะครับหลวงปู่สุดวัดกาหลง นะครับหูติ่งนะครับปีสองห้า นะครับเต็มร้อยครับ โซนนี้คือร้อยนึกไม่หักเลย นะครับนี่ครับ นี่ครับสายฝนเฉียงนะครับ ขอปิ้นเล็กน้อยบล็อกรางคู่ด้วยนะครับ นะครับ เอาสองพันถ้วนพอพี่สองพันถ้วนนะครับ สองพันถ้วนซื้อรางคู่แล้วฟอร์มนี้ไม่แพงหรอกครับพี่ถ้าเป็นเมื่อก่อนคงซื้อไม่ได้ นะครับรางคู่เมื่อก่อนก็สองพันห้าขึ้นครับ นะครับพี่ดูขอบตัดนะเดี๋ยวผมให้ดูขอบตัดชัดๆแดงปัด นะครับจบที่ขอบตัดอย่างเดียวพี่หน้าหลังถูกต้องขอบตัดแค่นี้คือจ่ายตังค์เลยสำหรับคนที่จะซื้อนะ นะครับถ้าพระไม่ได้อยู่ในเลี่ยมเนี่ยเวลาพี่จะไปซื้อใครก็แล้วแต่พี่ดูหน้าหลังเสร็จพี่ขอดูขอบตัดเลยไม่ต้องเกรงใจนะพี่ถ่ายขอบตัดให้ผมดูหน่อยครับ นะครับถ้าขอบตัดแบบนี้พี่จ่ายเงินเลยครับพี่พี่ซื้อเลย นะครับ โอเคขอ สองพัน ครับพี่อ่ะนะครับรายการต่อไป เหรียญหลวงปู่คูหาสวรรค์รุ่นแรกปีหนึ่งหกนะครับเดี๋ยวอธิบายให้ฟังสำหรับพี่ๆที่ไม่รู้ว่าวัด นาขวางคือวัดไหนวัดนาขวางเป็นอีกหนึ่งวัดที่หลวงปู่สุดนะครับท่านก็จะไปจำวัดไปไปมามาระหว่างวัดกาหลงกับวัดนาขวางนะครับวัดนาขวางไม่มีเจ้าวาดนะครับผมก็ บางทีอาคารนะครับก็ โบสถ์อะไรอย่างเงี้ยชำรุดทรุดโทรมเนาะซึ่งไม่มีเจ้าอาวาสดูแลแล้วก็ไม่มีพระนะครับหลวงปู่สุดท่านก็จะไปไปมามาระหว่างวัดกาหลงกับนาขวางเวลามีงานประจำปีหลวงปู่ก็จะมาจำวัดมาแสดงธรรมนะครับที่วัดนาขวาง วัดนาขวางมีหลวงปู่คูหาสวรรค์เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่หลวงปู่สุดเคารพนะครับรักเคารพศรัทธานะครับ นะครับหลวงปู่เลยสร้างนะครับพี่สร้างพระเครื่องวัตถุมงคลขึ้นมารุ่นแรกคือรุ่นนี้หลวงปู่คูหาสวรรค์รุ่นแรกนะครับสร้างปีหนึ่งหกแล้วก็รุ่นที่สองเนี่ย นะครับใครได้ย้อนคลิปเก่าบอยเนี่ยนะครับบอยจะขายไปเนี่ยอันนั้นคือรุ่นสอง รุ่นสองปีสองห้าสองสามและรุ่นที่สามปีสองห้าสองหกอันนี้คือรุ่นแรกนะครับจะสร้างในปีหนึ่งหก จะสร้างในปีหนึ่งหกรุ่นแรกนะครับ นะนี่พิมพ์ทรงนะครับนี่คือรุ่นแรก นะครับหนึ่งสองจะคล้ายๆกันนะพี่นะจริงๆดูไม่ยากหรอกครับพี่ นะครับขอบขอบเดือนเขาจะยกสูงนะครับ อันนี้นะครับบอยขอเจ็ดร้อยบาทนะครับขอเจ็ดร้อยบาทส่งฟรีนะครับ ถ้าเป็นรุ่นสองก็ประมาณสัก สี่ร้อยถึงหกร้อยพี่ซื้อเข้าได้นะครับแล้วก็ไปออกต่อเกินนี้ได้แล้วแต่มือแล้วกัน นะครับ นี่ครับสวย นะครับคมอยู่นะครับปีหนึ่งหก รุ่นแรกนะครับนี่ หลวงปู่คูหาสวรรค์ เนี่ยขอบเหรียญจะยก นะครับพื้นจะเป็นอย่างนี้เลยนะพี่พื้นเหรียญ เนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยแย่ๆอย่างนี้เลย นะครับนี่ใบหน้าท่านนะครับ จำใบหน้าท่านจำเกศจำประสบ นะครับให้ดีนะพี่ จำประสบให้ดี นะครับดูง่ายเหมือนกันนะไม่ยากนะพี่ รูเจาะก็เป็นธรรมชาตินะครับ เนี่ยเห็นไหม ขอบยกเป็นธรรมชาตินะครับไม่เยิน นะครับขอบจะสูงสูง นะครับ ด้านหลังประกันแท้นะพี่นะนะครับประกันแท้ครับพี่ ยันตะกร้อคมคม ด้านหลังมีผิวไฟสวยนะพี่ ถือว่าสมบูรณ์มากนะปีหนึ่งหกนะครับพี่ นะครับขอเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะเจ็ดร้อยบาทครับ นะครับผมก็คือลูกค้าที่เคยซื้อกับบอยไปจะรู้ดีว่าเราไม่ใช่เป็นผู้ซื้อผู้ขายกันแล้วนะครับซื้อหนึ่งครั้งขึ้นไปบางทีเรารู้ใจกันนะพี่เป็นพี่เป็นน้องกันไปแล้วอ่ะซื้อขายกันบางทีก็พูดคุยต่อรองราคาอะไรกันจนเป็นพี่เป็นน้องกันแล้วนะครับพี่ไม่ต้องเกรงใจบอยนะครับสามารถลุยได้เต็มที่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสมเด็จอีกหนึ่งรุ่นที่ผมอยากจะแนะนำสำหรับคนที่อยากสะสมนะปีสองหกแล้วก็แท้ทันหลวงปู่สุดนะครับเป็นสมเด็จสาลิกาคู่ปีสองหกนะครับรุ่นนี้สร้างพร้อมสิริทโลนะเป็นรุ่นสุดท้าย นะครับแล้วก็นำมา นำมาแจกจ่ายอีกครั้งหนึ่งนะครับในปีสี่ห้าแต่ว่าจัด สร้างในปีสี่หกเอออาจสร้างในปีสองหกครั้งแรกนะครับครั้งแรกในปีสองหกนะครับจัดสร้างรุ่นนี้นะครับพี่นะครับ แล้วนำมาเป็นที่ระลึกในวันในวันพระราชทานเพลิงศพหลวงปู่สุดในปีสี่ห้า นะครับ แต่ว่าทางสากลนะครับรุ่นนี้นะครับ จัดในจัดจัดในปีสองห้าสองหกนะครับนะครับเป็นปีสองห้าสองหกที่แท้ทันหลวงปู่สุดนะครับไม่ใช่ปีสี่ห้านะพี่ แต่บางท่านเข้าใจผิดนะครับอุ้ยปีสี่ห้าเหรออะไรเงี้ยปีปีสองหกนะครับสากลให้ให้เป็นรุ่นปีสองหกแล้วก็แท้ทัน เอาตามจริงเลยครับเอาตามจริงที่สร้างเลยนะสร้างสร้างหลวงปู่เลยนะครับสร้างรุ่นนี้เลยคือปีสองหกนะครับ นี่ครับปีสองหก วัดกาหลง นะครับออกที่วัดกาหลงนะพี่นะ นะครับ ยันกลมๆไม่แตกไม่บิ่นไม่ร้าว นะครับพร้อมกล่องเดิม อ่าอันนี้ไปเอาหกร้อยบาทพอนะครับพี่ จริงๆไม่แพงหรอกครับหกร้อยบาทมีกล่อง นะครับตีสักกล่องสองร้อยนะกล่องสองร้อยจริงๆกล่องขายได้นะพี่กล่องเมืองทองกล่องสึกโจรกล่องสองร้อยสมมตินะพระสี่ร้อยไม่แพงครับ แล้วพระสมบูรณ์ไม่แตกไม่หักไม่ร้าว นะครับหน้าหน้าเก็บนะครับตอนนี้หกร้อยบาทพอครับพี่ นะครับพร้อมบัตรรับประกันหกร้อยบาท นะครับ มงคลศิลาฤกษ์ก็น่าเก็บพี่ผมเปิดพันสามไม่ต่อรองมาได้ครับทุนน้องพันสองครับพี่ น้องแบ่งทุนให้ก็ได้ถ้าใครจะเอาอะนะครับไม่เป็นไร นะครับรับประกันแท้โซนนี้คือโซนที่คัดมาแล้วครับเป็นโซนที่คัดมาแล้วนะครับจมูกคือร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นะครับโค้ดนะครับเห็นไหมครับพี่สองโค้ดนะครับ แล้วพี่ดูโซนผิวนะครับ ผิวอย่างนี้หาไม่ง่ายนะครับ หาไม่ง่ายนะครับสำหรับปู่ทิมมงคลศิลาฤกษ์ปีสามหก ปลุกเสกหลวงพ่อสาครครับ นะครับนี่ครับชัดเจน นะครับหาไม่ง่ายนะครับพี่ เอาเป็นว่าเดินสนามนะครับพี่ เดินมา ผมเดินมา น่าจะปีหนึ่งนะครับผมไม่เคยเจอผิวนี้เลย นะครับตอนหน้าปู่ทิมอันนี้คือผมไปซื้อ กับพี่พี่ที่รักเคารพกันนะครับสายนะ นะครับ วางตามสนามไม่มีนะครับผิวอย่างนี้ หรืออาจจะมีแต่ผมไม่เห็นหรือว่ามีแต่ว่าผมไปไม่ทันก็ไม่รู้นะแต่ผมไม่เคยเจอจริงๆต่อหน้าปู่ทิมครับพี่ แล้วพี่ดูผิวโซนผิวเลยครับ นี่ครับจะเก็บต้องเก็บโซนนี้เลยครับพี่ใครจะเก็บหลวงปู่ทิมครับ จะเก็บต้องเก็บโซนนี้เลยนะครับ ทุนบอพันสองพี่ มาเปิดพันสาม นะครับ ปีสามเจ็ด หลวงพ่อสาครเสกรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นนิยมเหมือนกันนะครับพี่ แต่ราคาเช่าหาก็พันบวกลบแล้วกันเดี๋ยวบอแถมสติ๊กเกอร์ให้ เก็บโอ้โหถ้าเก็บเก็บต้องเก็บโซนนี้พี่ถ้าจะเก็บนะต้องเก็บโซนนี้เลย นะครับ เอาเป็นแค่ประหลอดหรือว่าเป็นธรรมดาก็ก็เก็บได้นะพี่แต่ถามว่าราคาก็ถามว่าต่ำกว่านี้แหละนะครับก็ประมาณสักเจ็ดแปดร้อย แปดเก้าร้อยแล้วแต่มือนะแล้วแต่มือนะครับ นะครับแต่ถ้าโซนประหลอดอย่างนี้คือพันกว่าอยู่แล้วครับ พันกว่าอยู่แล้ว เราแกะองค์นี้ให้ดูแป๊บ สวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกท่านครับมาชมพระเครื่องกันเนอะ แกะไม่ออก กล่องเดิมนะครับกล่องเดิมเดิมหมดนะครับเดิมผิวเดิมกล่อง เดิมจ๋า แกะไม่ออกยัดลึกเกินเอาทีนี้ แกะไม่ออกแล้ว เดี๋ยวต้องระวังพี่ ต้องระวังบางทีเอาอะไรแหลมๆทิ่มไม่ได้พี่เดี๋ยวเป็นรอย นะครับต้องระวัง พระเครื่องบางทีจับต้องระวังนะพี่ ผมนี่ระวัง เท่าชีวิตนะพี่ ออกจากออกไปหาลูกค้าผมต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพี่ไม่มีวัดดวง ไม่มีมาลังเลไม่มีแท้หรือเปล่าว่าแท้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เอาไปวัดดวงกันเองแล้วกันพี่ไม่มีครับพี่ ถึงผมจะไม่ใช่เซียนผมก็ไม่มีครับพี่ นี่ครับโค้ดโค้ดเดียวกันกับเมื่อกี้เลยนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นทรงเสมาแล้วก็เป็นบล็อกนิยมนะ บล็อกนิยมลงยาแดงนะครับลงยาแดงจะเป็นบล็อกนิยมนะครับ นะครับถ้าเป็นกระไหล่เป็นหน้ากากทองแบบนี้จะเป็นบล็อกบล็อก ใช้คำว่าบล็อกรอง top แล้วกันถ้าเป็น top คือจะลงยาแดง นะครับแล้วจมูกคือสุดบล็อกได้แค่นี้แหละครับ นะครับด้านหลังก็โอเคนะครับถือว่าสมบูรณ์นะครับนี่ปีสามเจ็ด นะครับ รุ่นนี้เขาเรียกห่วงเชื่อมนะเหรียญเหรียญรูปไข่ห่วงเชื่อมนะครับอันนี้เป็นทรงเสมา ผมเปิดเท่ากันนะพี่ผมเปิดพันสามเท่ากันส่งให้ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอะไร นะครับโอนเงินก่อนอย่างเดียวครับไม่มีปลายทางนะครับ ใครอยากเก็บเก็บได้เลยปู่ทิมชั่วโมงนี้ นะครับหลวงพ่อเกษมย่อยๆก็มีนะพี่ยังมีอีกเยอะเลยนะครับหลวงพ่อทองอยู่ก็ยังอยู่นะ นะครับน้องเอาสี่ร้อยบาทพอนะพี่ ปีสองสามนะครับหลวงพ่อทองอยู่ปีสองสาม นะครับน่าเก็บนะชั่วโมงนี้ปีสองสาม นะครับ ประกันแท้นะครับประกันแท้ นะครับปู่ทวดก็ยังอยู่นะครับปู่ทวดรุ่นนี้รอสอสองร้อยครับจะสร้างในปีสองห้าเป็นเนื้อโลหะ สวยมาก สวยมากครับพี่นี่ครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับ องค์นี้น้องเอาแค่หกร้อยนะพี่นะหก หกร้อยบาทส่งฟรีนะครับ พร้อมบัตรนะครับพี่จะเอาบัตรก็ได้หรือไม่เอาก็ได้แล้วแต่พี่ๆเลยนะครับ นะครับถือว่าเป็นพระย่อยที่น่าเก็บน่าใช้พุทธคุณก็แล้วกันองค์นี้ถ้ายังอยู่ก็อาจจะเอาไปเลี่ยม กันน้ำไว้ให้ลูก นะครับก็ประมาณนี้ครับพี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพระเดิมๆกันที่เราเคยรีวิวแล้วกัน ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามให้นะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็รับชมคลิปจนจบค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ทุกท่านครับนะครับทักมาหาน้องนะครับขอบพระคุณมากสวัสดีครับผม